ยืนมองควายข้าน้ำตาไหลปลี หลายปีอยู่มา เป็นเพื่อนคู่นาหน้าฝนทนสู้
ประสบการณ์จริงอาจไม่ได้ตรงหมด 100% อย่างเพลงแรกในชีวิตขายควายช่วยแม่ แต่เรื่องราวที่อยู่กับทุ่งหากินกับนาของครอบครัว ทั้งยังเคยเลี้ยงควายจริงๆ ก็ทำให้มนต์สิทธิ์คำสร้อย ยกเพลงนี้ให้เป็นหนึ่งในเพลงประจำใจเวลาคิดถึงแม่ แม้คุณแม่ของนักร้องดังจะจากไปกว่า 10 ปีแล้ว แต่สำหรับพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยก็บอกว่าไม่มีอะไรติดค้างครับ เพราะทุกความทรงจำ คำสอนและความฝันของคุณแม่ได้สานต่อให้หมดแล้ว
มีให้บินตอมไต
ผู้หญิงแก่แก่แก่คือแม่ที่เลี้ยงเรามา ตั้งแต่ที่ขึ้นบนฟ้า ส่งแกมาให้เดินบนดิน
ลูกทุ่งสาวเสียงดีอัมพรแหวนเพชร วันแม่ปีนี้จัดเซอร์ไพรส์ด้วยเพลงใหม่ที่ตั้งใจมอบให้แม่ในชื่อเสียงเพลงไม่มีดนตรี ที่เด่นตรงคำร้องกล่อมแม่ หวังเป็นกำลังใจเมื่อตอนนี้สุขภาพคุณแม่ไม่ดีเหมือนเก่า แถมยิ่งตอนนี้เจ้าตัวก็สวมบทบาทคุณแม่ด้วยแล้ว เลยยิ่งทำให้เข้าใจความรู้สึกของผู้ให้กำเนิดเป็นอย่างดี ไม่ต่างจากเอพจนาที่อยากส่งเพลงแทนใจ ข่าวฝากจากแม่ งานเขียนของครูสุรินทร์ภาคสิริ ให้คู่แม่ลูกที่ต้องอยู่ไกลกัน นี่คือตัวแทนของคนลูกทุ่งที่ขอมาส่งเสียงเป็นแรงใจและแรงรักถึงทุกคน ไม่ว่าจะในฐานะแม่หรือลูกในสารพันลั่นทุ่งบางเขน
ลุงหลงเมืองกรุงไม่กลับอีสาน
เมื่อก่อนพี่เด็กๆแม่ผมจะร้องให้ฟังเพลงนี้เพราะแม่ แม่ก็จะให้กำลังใจ ดีลูกดี ซ้อมเยอะๆนะลูกอะไรเงี้ย แม่จะบอกว่าซ้อมเยอะๆนะลูกพี่เลยติดมาตั้งแต่เด็กแล้วแม่คำว่า คนเก่งบางทีจะไม่ซ้อม เดี๋ยวก็ได้ แต่แม่บอกว่าไม่นะลูกเขาบอกว่าคนเก่งบางทีแพ้คนที่ซ้อม แพ้ความพยายามแพ้คนที่ซ้อมฟังบ่อยๆนะลูกเราจะรู้ว่าเราผิดตรงไหนแม่บอก
ความรักของแม่นี่มันยิ่งใหญ่ ซึ่ง หาความรักแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วนะคะ ก็คือ บางทีลูกๆเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจว่าความห่วงของแม่เนี่ย มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แต่พอเราได้มาสัมผัสตรงที่เรามีลูกเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเวลาลูกทำอะไรเนี่ยเราห่วงเขาไปหมดทั้งๆที่เขาโตแล้ว แม่ก็คงเหมือนกัน พอเราอายุเท่านี้ความเป็นห่วง เหมือนแบบ ลูกอ่ะเหมือนยังไม่โต ก็ยังห่วงเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย คือความเป็นลูกเนี่ย คือเขาโตยังไงก็ยังมองเขาเป็นเด็กอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างแม่ทางนี้เนี่ยเป็นคนที่ ไม่เคยโกรธคน ไม่เคยโกรธใคร คือแม่ทางนี้จะไม่เคยโกรธใครแล้วผมก็เอาเยี่ยงอย่างเขาก็คือหนึ่ง ไม่เคยโกรธไม่เคยโกรธใครถ้าไม่ที่สุดของที่สุดเนี่ย ก็คือประมาณว่าจะตลกขบขันเฮฮา มองคนเป็นเขาเรียกนะเป็นบวกไปเลยเนี่ยเขาเรียกเป็นบวกนะ มองคนร้ายก็มองเขาเป็นดีอ่ะ อย่างพี่เนี่ย ไม่เคยใส่ร้ายคนนะพี่แต่มองว่า เอออะไรอย่างงี้เหรอจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยถ้าใครพูดอะไรมาจริงเหรอเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากจะเป็นอย่างงี้
ฮะ
นี่
อ๋อ
เป็นพี่ใหญ่
ครับ
ค่ะ
พี่เอกเป็นพี่ใหญ่
นอกจากมาร้องเพลงดังแล้วกว่าที่ทั้ง 3 คนจะมีวันนี้ เบื้องหลังความสำเร็จส่วนหนึ่งก็ยกให้ครอบครัวด้วยครับ แต่ละคนมีคุณแม่ support อยู่เบื้องหลังมาตลอด บางก็เป็น commentator บางก็เป็นแม่ยกคอยตามเชียร์ บ่าย 3 โมงวันนี้คนรักแม่ห้ามพลาด เจอกันในสารพันลั่นทุ่งบางเขน
ไปอยู่เมืองกรุง